พิธีตักบาตรเทโวโรหณะเป็นพิธีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เพื่อรำลึกถึงวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดำเนินกลับจากเทวโลกในเช้าหลังวันออกพรรษาและได้ทรงแสดงพุทธปาฏิหาริย์ เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ทั้งสามภพ ทุคติ สุคติและมนุษยภูมิอย่างพร้อมๆกัน ธุดงคสถานล้านนาจึงขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรและสาธุชนทุกท่าน มาร่วมสั่งสมบุญตักบาตรคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เทศกาลออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะ วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกา ณ ธุดงคสถานล้านนา และขอเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่าน มาร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญตะกร้าตักบาตร และกองบุญถวายภัตตาหารได้ที่ห้องรับบริจาคสำนักงานธุดงคสถานล้านนาหรือทำบุญออนไลน์ได้ที่ธนาคารออมสินชื่อบัญชีธุดงคสถานล้านนาเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม สอง หก หก ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ห้า เก้า หก สอง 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 เก้า หนึ่ง แปด ทั้งนี้สามารถสแกน คิว อาร์ Code ส่งภาพสลิปและหลักฐานการทำบุญเพื่อออกใบอนุโมทนาบัตรให้กับทุกท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สาม มหากุศลบุญออกพรรษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตักบาตรเทโวโรหณะ ธุดงคสถานล้านนาบุญยสถานแห่งการสั่งสมบุญและสร้างบารมี